วันนี้เที่ยวบางวันก็จะพามาที่งานวัดตลาดย้อนยุควัดมหาบุศย์นะคะ งานจะเริ่มวันที่ 23 มิถุนายนจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ บรรยากาศภายในงาน นี่ค่ะ ก็จะเป็นตลาดทั่วไปค่ะ ตลาดย้อนยุค ก็จะมีของกินมากมายเลยค่ะ มีหมูอบโอ่งด้วยนะคะ มีทุเรียนหมอนทอง 200 300 400อะค่ะ น่าทานมาก เดี๋ยวขากลับเราค่อยแวะซื้อเนาะ ตอนนี้เราไปเดินดูของข้างในก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำปั่นด้วยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นค่ะ นี่ค่ะ มีอาหารทะเลด้วยค่ะ พวกหอยนางรม พวกปูกุ้งอะไรพวกนี้ค่ะ เขายำให้ด้วย มีขนมบ้าบิ่นค่ะ ด้านนี้เป็นขนมบ้าบิ่น แล้วก็จะมีพวกเยลลี่กัมมี่อะไรพวกนี้ค่ะ ขนมหนึบๆ เด็กๆชอบ เราก็ชอบ มีน้ำปั่น ร้านน้ำปั่นด้วยนะคะ มีอาหารญี่ปุ่น ซูชิอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ มีพวกหมึกย่าง พวกหมึกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วย นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีหมึกย่าง มีพวกยำทะเลอะไรพวกนี้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ งานมีจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้ใครว่างอยู่ก็คือยังสามารถที่จะไปได้ทันนะคะ ยังเหลืออีกหลายวัน นี่ค่ะบรรยากาศภายในงาน มีคุณย่าคุณยายมาเดินเที่ยวด้วยค่ะ ขนมจีบไส้ทะลัก น่าทานมาก มีนี่ไงขนมที่เราชอบขนมเบื้องขนมถังทอง มันก็จะมีพวกลูกชิ้นพวกเกี๊ยวทอดอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านน้ำก็จะเป็นพวกน้ำลำไยพวกน้ำโอเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีขนมจาก นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นก็จะมีพวกป๊อปคอร์น ก็เหมือนสไตล์งานวัดทั่วๆไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ด้านนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วย ป้อนอาหารสัตว์ 20 บาท ก็อยากป้อนนะแต่ไม่ค่อยกล้า ไข่หมึกย่างค่ะ ไข่หมึกย่างห่อใบตอง ถ้าห่อใบตองเนี่ยมันจะทำให้หอม อันนี้น่าทานมาก เพราะถ้าเราย่างเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็คือจะไม่อะไร แต่ถ้าเราห่อใบตองปุ๊บเนี่ย พอเอาใบตองไปย่างกับไฟมันจะมีความหอมเพิ่มขึ้นมา นี่ค่ะบรรยากาศภายในงานนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปเดินนะคะ ว่างอยู่ก็แวะไปได้เลย ของกินภายในงานเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินดูให้ทั่วก่อนนะคะ แล้วก็คิดไว้ในใจเลยว่า เราจะซื้ออะไรบ้าง ขากลับเราค่อยแวะซื้อ ตอนนี้เดินไปดูก่อน ด้านนี้ก็จะมีร้านขนมจีนนะคะ แล้วก็ ข้างๆกันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ มีที่ให้นั่ง เรียบร้อยเลยค่ะ ใครหิวหิวมาก็แวะมุมนี้ได้เลย เดี๋ยวเราเดินไปอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่มาเที่ยวงานนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนประมาณงานวัดค่ะ อยู่ที่วัดมหาบุตร มีปลาเป้าด้วยนะคะ ปลาเป้าปลาโป่ง ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เคยลองเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ไม่เคยได้เลย เสียเงินตลอด นี่ค่ะ ตุ๊กตา อุ้ยไดโนเสาร์ตัวสีเขียว จระเข้น้องหมี อยากได้เนาะ แต่ว่า หมดเป็นพันก็ไม่เคยปาได้ เดินเข้ามาด้านในก็จะมีลูกชิ้นใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเดินถือทานไปได้สบายๆได้เลย มีพวกแมลงทอด เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกขนม มีใบเตยกะทิสดทุเรียน พวกทุเรียนอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นแบบเหมือนขนมกวนกะละแมอะไรเงี้ยนะคะ หมูปิ้งไก่ปิ้งโบราณ มีขนมเบื้อง นี่ค่ะ ร้านขนมอะไรเยอะแยะมากเลยค่ะ ก็จะเป็นพวกขนมโบราณด้วย อันนี้น่าจะเป็นลอดช่อง นี่นะคะบรรยากาศภายในงาน ถ้าใครยังไม่ได้มานะคะ ก็ยังสามารถที่จะแวะมาได้ค่ะ งานมีถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ สายใหม่ด้วยนะ อูสีสวยมากเลยค่ะ สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีเหลือง นี่ค่ะ ก็จะมีของเล่นเด็กด้วย มีลงฟงรถไฟ มีบ้านลม เด็กๆชอบค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ เดินดูบรรยากาศภายในงานนะคะ เราเดินต่อมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะมาถึงด้านนี้ค่ะ ศาลย่านาคอยู่ด้านใน เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นศาลย่านาคนะคะ วัดมหาบุตร พระโขนงค่ะ ไหว้ศาลย่านาคเชิญด้านใน มีจุดที่เราสามารถที่จะทำบุญได้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครว่างก็แวะมาได้ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหน ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ